โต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 
โตแล้วว่ะ
ครับผมครับผมได้ครับพี่ได้ครับพี่เร็ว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 
คุยกันก่อนวันนี้ไปเลยคุยเตรียมอะไรกันมาบ้าง อยากดูกระเป๋าข้างในอ่ะว่าเตรียมอะไรมาบ้าง
จริงเหรอ
อยากดูเหรอ
มันเป็นเกมอะไร
เปิดดิ
มันเป็นเกมอะไร
เปิดดิ อ่าสีเขียวเป็นสีมงคล
เขียววันพุธมันสีเขียว
อย่าเลอะอย่าเลอะลึก
มีสิ่งอะไรแบบ ไม่จำเป็นไหม
มีฟิล์ม
อะไร
ฟิล์ม
ฟิล์มอ๋ออันนั้นถือว่าจำเป็น
มีอะไร
ป้าเหรอ อาหารเสริมมาด้วย อ๋อเราต้อง
ไม่บนเขาไงเราไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีอะไรกิน
อย่าดูชุดนอนพี่อ่ะ ไม่ไม่เอาชุดนอน
มันแบบมันเป็นดูเป็นพันลม
ไม่ปกติมันเป็นพัดลม
ไบร์ทบอกว่า
ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรนอนไม่ใส่อะไรนอน
อุ้ยคนนอนด้วยผม
ไปเลยกันครับแล้วเดี๋ยวไปพิชิตภูบ่อนไก่กันครับ ทีมงานบอกให้กระปี้กระเป๋าไปกันครับ เดี๋ยวไม่เอา
ก็มาเลยว่ะไม่เที่ยวเขาเลย ไม่เที่ยวเขาเลยเหรอ
ไม่เคยขึ้นภูเลยอันนี้ครั้งแรก
เอาละครับก่อนที่เราจะขึ้นภูอีเลิศเราต้องเตรียมซื้อวัตถุดิบขึ้นไปทำก่อนการนอนแคมป์เนี่ย
ตั้งเต็นท์มีของกิน
อ่ามีก่อกองไฟปิ้งนู่นปิ้งนี่ทำอาหารกินตอนเย็น
แล้วนี่อยู่ตลาดแล้วเดินเลย
ใช่ ซึ่งการเดินทางของเราเนี่ยจะเริ่มต้นจากการนั่งรถอีแต๊ก
ครับ
จากข้างล่างนี้นะฮะคือจุดรวมพล
ครับ
ขึ้นไปประมาณเออ
กำลังจะนับแล้วก็แล้วก็เราก็จะ
เดินต่อ
เดินต่ออีกประมาณ
จริงๆก็ไม่ไม่ได้เยอะมากหนึ่งกิโล
ไม่ได้เยอะคือจริงๆอ่ะมันสามารถขับขึ้นไปได้เลยนะแต่ด้วยความ อยากอยากทรมานของเราเอง
คือเราอยากลองดู
ใช่
นั่งอย่างเดียวแท้จริงของตัวแล้ว
นั่งอย่างเดียวเหมือนมาไม่ถึงนะต้องเดินด้วยป่ะขึ้นเขา
เออ
ไม่จริงๆกิโลนึงเนี่ยปกติจากเตียงนอนไปถึงทีวีปลายเตียงเนี่ยก็กิโลแล้วนะบ้านกู
บ้านมึงเหรอ
ไม่สายตาสั้นแต่หลังทีวีไปอีกยี่สิบกิโล กูเกิดกูก็แพ้
ของกูประมาณร้อยกว่า
โล
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าลี้ร้อยกว่าลี้
โอ้โห คนจีนซะด้วยคนจีนซะด้วย
แต่มันต้องนั่งรถอย่างนี้ว่ะมัน feel อ่ะผมชอบมาก
อย่างเงี้ยได้ feel ผมว่ามีกีตาร์ร้องเพลงนี่คือใช่เลย
มาเพื่อนนะโคตรดีอ่ะแบบรถคันเดียวนะ รถอีแต๊กไม่เคยไม่เคยนั่งไม่เคยนั่งเลยไม่รู้จักด้วยรู้จักแต่อีแตนด้วยแล้วไม่มีด้วยนะไอ้ภูวิลเลอร์ที่เราไปอ่ะมันไม่ได้ต้องเดินขึ้นไปมันมีรถอีแต๊กไออีแต๊กเนี่ยขึ้นไปส่งข้างบนเลยก็ได้ ผมว่า feel มันก็ดีนะเหมือนเราแบบมันมีทางที่นั่งข้างหน้าที่นั่งข้างหลังก็เหมือนเรานั่ง ขับชมวิวข้างทางมีป่ามีสวนมีภูเขาอะไรนั่งชมไปผมว่ามัน มันดีกว่าแบบ ไม่รู้อะผมว่ามันได้ feel กว่านั่งรถธรรมดาหรือนั่งรถตู้ขึ้นเขาอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็น feel แบบมัน outdoor อะมันมันแบบ เราสัมผัสจริงๆอะไรเงี้ย
หาอะไรพี่ ตอนแรกมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ผมว่านะหยุดก่อนแป๊บนึงเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นอันนี้ผมจริงจัง seriously ตอนแรกผมเห็นรองเท้าพี่อยู่ตรงนี้แล้วก็โทรศัพท์คั่นอยู่
ใช่
โทรศัพท์พี่ก็ตกไปด้วย
โทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่รองเท้าใคร
เบอร์เก้นใครป่ะ เฮ้ยมือถือด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรงนี้ก็ได้
มือถือใครอ่ะ
เอามือถือไอ้ไบค์ มือถือไอ้ไบค์กับรถรองเท้า
เก็บแล้ว
โอเคโอเคมันหล่น
อยู่กับพี่ไบร์ทมาโตแล้วมากี่เทปกี่ทริปก็ไม่รู้แบบทุกๆหนึ่งทริปพี่ไบร์ทจะต้องทำอะไรแบบหล่นทิ้งไว้หรือลืมไว้ทุกครั้ง
ก็คือต้องการคนดูแลครับต้องการคนดูแลครับ
เพราะฉะนั้นพี่ต้องมีผมทุกทริปพี่ไบร์ท
ใครก็ได้ดูแลกูอ่ะไม่ต้องมึงก็ได้แต่จริงๆแถวนี้คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัตราส่วนระหว่างบ้านเรือนคนกับธรรมชาติอ่ะคือธรรมชาติเยอะกว่าเยอะเลยเพราะว่า
ใช่
เหมือนถึงถึงบ้านเรือนขึ้นมาอยู่เขาก็ไม่ได้แบบเบียดเบียนมากหมายถึงว่าก็พยายามจะกลมกลืนไปกับธรรมชาติของมัน ถ้าตกนี่ได้ตกนี่ได้ซีนป่ะ
ผมว่าได้อยู่นะ แต่อาจจะไม่ดีกับตัวพี่เองนะ
เขาบอกว่าภูบักใดเนี่ยทางขึ้นมันจะเป็นแบบเดินเดินแบบเดิน เดินเลียบเขาเดินแบบไม่ได้ลุยอ่ะไม่ได้ลุยมากเป็นทางที่เขาแบบเหมือนกรุยไว้แล้วทำไว้แล้วเป็นแบบเส้นทางของนักท่องเที่ยวไปแล้วแต่ไอ้ภูอีเลิศมันไม่ใช่เส้นทางนักท่องเที่ยวไง มันเป็นเส้นทางของที่ชาวบ้านใช้ หาของป่าหรือแบบ ยังไม่ได้เปิดให้เป็นทางการยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้แบบเคลียร์ทางให้มันแบบ เดินได้ง่ายอะไรเงี้ยมันเลยต้องมีการปีนป่ายแบบต้นไม้หลบแบบคือต้องถางไปเดินไปอ่ะ ตอนนี้เราใช้เป็น ผง ผงหมักหมูกับเป็น ซอสหมักหมูสำเร็จรูปทำการหมักหมูหนึ่งกิโลตรงนี้นะครับ เวลา
ปกติวัยรุ่นเราต้องถ่ายรูปลง อินสตาแกรม อ่ะนะฮะก็วันนี้เป็นไง
คือจริงๆแล้วความรู้สึกผมกับแบบธรรมชาติมันก็เต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะ
ชอบเต็มเปี่ยม
รู้สึกไม่โอเคเต็มเปี่ยมมากๆแต่ว่า
หมายถึงว่าแบบอาจจะขึ้นมาแล้วแบบเป็นป่าหมดเลยไม่ได้มีเพิงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
กับข้าวเราทำอาจจะกินไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ผลปรากฏว่าที่นี่อยู่ได้กับข้าวที่เราทำออกมาสวยงามกินได้ happy
แต่ลืมพูดถึงไอ้นี่นะไอ้รถอีแต๊กอ่ะผมชอบเหมือนกันนะผมชอบกว่าตอนเดินอีกนะ
อ๋อสองคนนี้ไม่เคยขึ้น
อ๋อไม่เคยขึ้นเลยแต๊ก
ขึ้นมันดีนะพี่
ประสบการณ์ขึ้นอีแต๊กครั้งแรกเป็นไง
ดีผมชอบมันชิลเลยอ่ะเฟิร์สยังพูดเลยบอกโหเนี่ยเหมือนผมมากับพี่เป็นคู่รักเลย แบบนั่งหน้าสองคน
นึกว่าเป็นแฟนกัน
เหมือนแห่ขันหมาก
คือกูรู้เลยอ่ะมึงเหมือนมึงจีบกันจนแบบรองเท้าไอ้ไบร์ทมันหลุดมาตรงรถกู
ไม่ใช่รองเท้าด้วย
โทรศัพท์
คือแบบอารมณ์ไหนก็ไม่รู้
ขอบคุณภูอีเลอร์ด้วยนะครับ